สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าวันหยุดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ไปเฮ็ดบุญไสน้อพี่น้อง มากินข้าวกับน้องอ๊อดก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ครูอ๊อดสิกินน้ำพริกนรกพี่น้อง น้ำพริกนรกครูอ๊อดนี่จะบ่เป็นสูตรที่บ่ใส่แมงดาเด้อครับพี่น้อง หอมปลาย่างครับ หอมปลาย่างห่วยๆ อันนี้เอาไปทดลองทานเด้อพี่น้องเด้อ หอมห่วยๆ ปลาย่างพี่น้อง กินคู่กับไข่เจียวพี่น้องเอ้ย คาบเดียวกะว่ากินมันหมดเลยนะครับเนาะ ซองน้อยๆ ครูอ๊อดอยากได้ซองใหญ่จุใจแบบ 150 กรัมก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> มีทุกขนาดนะครับเนาะ อ้าว ซิมกับข้าวสวยฮ้อนๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนำกันครับ น้ำพริกนรก น้ำพริกนรกพี่น้อง ปลาย่างเน้นๆ ครับพี่น้อง เฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ บ่ค้างสต็อกแท้แน่นอนครับ อันนี้จะเป็นรอบส่ง รอบเที่ยงนะครับเนาะ แล้วก็จะมีรอบเย็นอีกเด้อพี่น้อง สั่งบ่ทันเป็นรอบเย็นของมื้อนี้อีกก็ได้ครับพี่น้อง อื้อหือ พี่น้องมึงด้วยล่ะ ปลาย่างอ่ะพี่น้อง อื้อหือ จังซี่พี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ จริงๆ มีแต่น้ำพริกอันนรกอย่างเดียวก็แซ่บครับ เผ็ดตายบ่พอ กับบ่ค่อยเผ็ดปานใดนะพี่น้อง เผ็ดกลางๆ นะครับเนาะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เฮียงมีไข่เจียวเฮียงแซ่บพี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง อันนี้ขนาดเทลงหน่อยเดียวนะพี่น้อง ยังเหลือเคิ่งซอง อยู่ข้างหลังนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นน้ำพริกกากหมูน้องอ๊อด น้ำพริกปลาดุกฟูนะครับเนาะ แล้วน้ำพริกนรก แล้วก็แคบหมูเปล่าพี่น้อง มีอยู่สองขนาดเด้อพี่น้อง แคบหมูเปล่า นี่ ไปแบบจุกๆ เลยนะครับเนาะ อันนี้ 250 กรัมครับพี่น้อง อันนี้ 35 กรัม เบิ่งขอแตกต่าง <laughs> เอาไปแบบจุกๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะ แล้วก็น้ำพริกกากหมูน้องอ๊อดนี่พี่น้อง ตามคำเรียกร้องครับ ขนาด 500 กรัมพี่น้อง ถุงใหญ่ๆ จุกๆ เบิ่งใหญ่กว่าหน้าครูอ๊อดอีก <laughs> ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับ ทักแชทได้เลยเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกินข้าวก่อนออกไปทำบุญกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากน้ำพริกน้องอ๊อดไปในอ้อมอกอ้อมใจสู่ผู้สุคนครับ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ